สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิมารีวิวของฝากจาก เอฟ ซี อีกแล้วเด้อค่ะเนาะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ มามาเบิ่งกันค่ะ นี่ ได้ของฝากค่ะเดี๋ยวสิมารีวิวนำกันเนาะพี่น้อง ของฝากจาก อันนั้นเด้อค่ะอันของฝากอันนี้เป็น เอฟ ซี น้องแรมเด้อค่ะน้องแรม Channel USA เด้อค่ะพี่น้อง อัน เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากน้องแรมเพิ่นฝากมาให้อีกเที่ยนึงค่ะก็ขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะนี่มาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะว่าแม่นหยังพี่น้อง นี่มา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  จูลี่แกะแกะไว้ก่อนแล้วมันสิได้ง่ายๆมันสิได้บ่บ่ มันสิได้บ่เอ่อ บ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาจาก มาจาก แคนซัส แคนซัสซิตี้มาไกลอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ แม่นหยังมาเบิ่งกันค่ะ อันนั้นเด้อค่ะ ผักค่ะพี่น้องผัก ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง น้องเพิ่นฝากผักอีตู่มาให้ เหี่ยวหมดค่ะก็จังว่าล่ะพี่น้องช่วงนี้มันหน้าร้อนมันอากาศมันร้อนคักเนาะพี่น้องเนาะกว่าซอสิมาฮอดมันก็เหี่ยวก็แห้งแต่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเด็ด เด็ดเด็ดล้างๆแล้วก็เข้าตู้แช่แข็งไว้เลยใช้ได้คือเก่าค่ะพี่น้องหอม หอมอร่อยคือเก่าค่ะ แค่ได้กินมันก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะของแซ่บเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่ผักอีตู่ค่ะผักอีตู่ น้องเพิ่นฝากมาให้ น้องแรม Channel USA เนาะค่ะพี่น้อง นี่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ถูกใจค่ะมักค่ะพี่น้องจะได้กินแกงเห็ดใส่ผักอีตู่นำเพิ่นละบัดนี้ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผักอีตู่ค่ะ ใส่ได้อยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่คือจังเฮาเอาแช่ช่องฟรีซนั่นล่ะค่ะเอาออกมาจากช่องฟรีซ คล้ายๆกันคือกันค่ะพี่น้อง นี่ นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะมารีวิวผักให้เบิ่งซื่อๆจาก เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ฝากมาให้ ก็ขอบขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ท่านกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเป็นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย